ฮวงจุ้ยเที่ยงวันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สองประสานสายตรงขอท่าหน่อย
นี่แหละ ทำไมทำไม่เป็นฮะ
เอ้ยทำท่าของตัวเองดิ
ไม่รู้คิดไม่ไม่รู้ คิดไม่ออก
<laughs> นี่ <laughs> เออท่านี้ถูกต้อง แล้วตอนนี้เรา ทั้งทีมงานเลยนะคะอยู่กันที่
เออ
ชล
พานทอง
พานทองคือ
ชลบุรี
ชลบุรีแล้วเนี่ยแหละก็คืออย่างที่ป๋าประกาศไว้จริงๆแล้วป๋าก็จะออกทำงานต่างจังหวัดทุกสัปดาห์เลยนะ
อืม ใช่สองสองวันเราก็เอาแบบถ้าใกล้ๆนะนอนสักคืนนึงไปกลับได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่าแล้วถ้าไกลๆอ่ะ
ไกลๆต้องสองคืน
อ่าฮะ
ถ้าสองคืนเดี๋ยวก็ต้องต้องเซตกันดีๆ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องย้ายย้ายที่นะมันก็ มันก็สะดวกอยู่อย่างหนึ่งคือตอนนี้ เงื่อนไขเราน้อยลงเพราะว่าเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องที่พักอาจารย์
อืม ค่ะค่ะ
นะเพราะเราก็เอากันเองพักกันง่ายๆสบายๆขอให้มันมีที่พัก
อืม ค่ะ
แล้วก็จะจัดงานให้
อืม
นะ ก็มี เอฟ ซี ตามมาที่วูดดี้ก็ตามมาบอกเมื่อไหร่มาสุรินทร์นี่
สุรินทร์
เออ
เราจะไปกี่วันสามคืน
โอ้โหถ้าไปสุรินทร์นี่ยาวเลยนะ อุดรก็ต
<laughs> ก็ได้เราก็ไป
อุดรก็มา
นี่มีติดต่อมาด้วยเหมือนกันจากสปปลาวก็มี
อืม เออ
เวียงจันทร์
จริงป่ะ
จริง
ไปเลยป่ะ
หนูบอกแล้วว่าไปส่งข้อมูลมาเลยค่ะ
เดี๋ยวไปไปเดี๋ยวจะไปอุดรด้วยเพราะว่าอุดรเขาเขารออยู่
อ่าได้ใครที่ฟังอยู่นะคะช่วงเส้นทางนั้นยังไงติดรีบติดต่อมาป๋าจะได้จัดการ
นะ คือ เออ add ไลน์ไว้คือป๋าเนี่ยเวลาป๋าทำงานป๋าดูเป็นกลุ่มๆสมมุติถ้ามันมีสักสี่ห้าคนอ่ะเราพอที่จะจัดได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็รวมแล้วจัดให้
อืม
แต่สมมติถ้าเขตเนี้ยมันมีแค่คนหนึ่งหรือสองคนอย่างเงี้ยมันก็ต้องรอไปก่อน
ก็ต้องรอ
อืมแล้วบางทีถ้าถ้าคุณไม่ไม่ได้ไม่ได้ตาม
อืม
เราก็ไม่รู้
ค่ะ
ป๋าก็เกรงใจว่าเฮ้ยจะส่งไปทักเพราะว่าเราก็บอกว่าเรายังไม่รู้ว่ากำหนดเราจะออกเมื่อไหร่ใช่ไหม
อ๋อ อ่าอ่าค่ะ
เราก็ไม่แน่ใจว่าเขายังสนใจอยู่ไหมเพราะว่าถ้าท่านอาจารย์ไม่อยู่แล้วเนี่ยเขายังอยากตรวจอยู่ไหม
อืมอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าดูรายการแล้วก็สนใจบอกต่อเพื่อนๆก็ได้ถ้าอยากจะให้ไปตรวจอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับส่งข้อมูลมาก่อนนะถามป๋ามาก็ได้ว่า
อืม
ที่นี่นะขอเชิญมาตรวจฮวงจุ้ยเดี๋ยวเราก็จะสะสมไว้เวลาป๋าป๋าได้รับเนี่ยป๋าจะเปลี่ยนชื่อข้างหลังแล้วก็ใส่จังหวัดไว้
อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นสมมติถ้าเวลาป๋าจะไปชลบุรีป๋าก็พิมพ์ชลบุรีมันก็จะขึ้นมาว่าชลบุรี้ค้างมีกี่คน
ค่ะ โอ แบบนั้นเลยค่ะค่ะ
เออ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจนะครับแอดมาได้เลยว่าอยู่ไหนก็อยู่ที่ไหนขอให้แจ้งว่าอยู่จังหวัดอะไร
อืม
แล้วก็อยากเชิญทีมงานไปตรวจฮวงจุ้ยให้เดี๋ยวป๋าจะจัดให้แล้วกันนะ
ค่ะ แต่
ก็เมื่อวานป๋าคุยกับก้อยไปก็มีบอกโปรแกรมคร่าวๆไปแล้วว่า
อืมอืมใช่ใช่ใช่
อาทิตย์หน้าก็เป็นโซนภาคตะวันตกนะราชบุรีนครปฐม
อืม ไปอีกแล้ว
เมืองกาญ
ไปอีกแล้วอืม
เออนั่นแหละก็มีราชบุรีค้างอยู่
เพราะว่าค้างไว้อยู่เยอะไงเลยก็ต้องไล่เก็บให้มากที่สุด
เออเออ ใช่ใช่ เราลืมไปนะเพราะเมื่อก่อนเรามี เอฟ ซี ราชบุรีเยอะมาก
จ้ะ
เวลาถ้าอาจารย์สมัยก่อนไปตรวจบ้านที่ราชบุรีจำได้ไหมจะมากันแบบ
อืม ขโยงเลยขโยงใหญ่
เออเต็มบ้านเลยอยู่กันเต็มบ้านเลย
เขาจัดเลี้ยงเลยแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งบ้านหนึ่งอ่ะที่เขาให้สามีออกไปข้างนอกก่อนอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วเราก็นั่งกันเต็มเลยแล้วปรากฏว่าสามีเขาลืมของแล้วกลับเข้ามา
อืม อืมประมาณตกใจ
ตกใจแบบมีงานเลี้ยงอ้าวเมียจัดเลี้ยงตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาเป็นประมาณนี้
นะ
ค่ะ
แล้วก็ ช่วงปลายเดือนนะครับช่วงประมาณหลังวันที่ยี่สิบสามมิถุนาไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะมีโปรแกรมไปช่วงอีสาน
ค่ะ
อีสานตอนก็เรียกอีสานตอนต้นแล้วกันเนาะ
อืม
แถวโคราช บุรีรัมย์อย่างนี้ยังพอได้อยู่นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวดูว่าพี่พุดดี้นะถ้าถ้าถ้ามันมีคิวต่อเนื่องไปก็อาจจะเลยไปถึงสุรินทร์หรือไม่ถ้าขึ้นเหนือไปก็จะไปทางขอนแก่น
อ่า
ก็ก็ส่งมาแล้วกัน
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
วันนี้วันนี้วันนี้มาตรวจนะ
เป็นบ้านที่เรียนฮวงจุ้ยมายาวนานมากนะตั้งแต่เขายัง
โอ้โหเป็นหนุ่มๆยังเป็นโสด
ยังเป็นนักเพิ่งจบใหม่ๆอะไรประมาณนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ บ้านนี้ป๋าจำได้เลยตอนไปตรวจใหม่เขาก็งงๆป๋ายังคิดว่าเขาไม่เชื่อเขาไม่ทำของชื่อด้วยซ้ำนะ
ก็หน้าเขาจะเงียบๆคุณพ่อคุณแม่เขาใช่ไหม
เอ อใช่เขาเงียบๆเขาไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเออไม่ดูเหมือนไม่ค่อยอินไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
อ่า
ตั้งแต่บ้านเก่าที่เราไปตรวจมันเหมือนบ้านแมลง แล้วก็มีสองชั้นแต่ว่าสองชั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เชื่อมกันสนิทมันมีรูนะ
อ่า
เหมือนบ้านนี้มีรูพลังก็รั่วลง
งงมากอ่ะเออ
โอ้นานแล้วนานแต่แล้วก็เขาก็เงียบๆไปแต่ว่าเขา
เออ ตั้งแต่ปีห้าหกหรืออะไรประมาณนี้ที่เขาบอกแม่ตาโตเพิ่งเข้ามาเป็นทีมงานเลยนะตอนนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ อาจารย์ก็แก้ไขให้เบื้องต้นสมัยนั้นก็ยังไม่ได้ไล่ออกมากแต่ว่าก็แนะนำไว้ว่าควรจะหาบ้านที่ดีอยู่นะอ่าโดยเฉพาะ
อ่า ค่ะ อ่า
บ้านวัวหรือบ้านหนูเนี่ยสมัยก่อนเพราะว่าเขาเป็นเป็นอาจารย์ให้บ้านราศีอยู่นะ
ค่ะ อืมอืม อืม
เขาก็อาจารย์แนะนำไว้แล้วเขาก็ค่อยๆปรับปรุงมาเรื่อยๆ
ค่ะ
อ่ะที่เก่าก็โดน ขายไปก็ไปซื้อที่ใหม่ ทำบ้านใหม่ที่วันนั้นป๋าพูดถึงว่าบ้านที่ทาสีจากสีไม้แล้วก็ทาเป็นสี
ตามีลูกไหม
สีอยู่นู่นไม่ได้เอาไม่ได้เอากลับมาแต่ว่าเขาเปลี่ยนสีใหม่จากเดิมเป็นสีไม้น้ำตาลเข้มๆเออ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ ที่มันเหมือนมีตาคุณเห็นแล้วคุณจะมีความรู้สึกทึมๆมีความรู้สึกเก่ารู้สึกคันทรีเกิ
เออ เออนั่นแหละ
น ดูแบบว่าคนด่านเกวียนน่ะ
บ้านมัน ใช่ใช่
เออ
คือคนชอบมันก็สวยนะแต่ว่าอย่างที่ป๋าบอกพอสวยเนี่ย
มันทะมึน
สวยมันสวยแป๊บเดียว
ค่ะ
มันอย่างความสวยเนี่ยมันไม่ได้มัน อธิบายไงเหมือนเราของของสวยจัดจัดอะเวลาเราอยู่ด้วยสักพักเราจะเบื่อ พอเบื่อแล้วเลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมันมันก็เฉยเฉยอะ
อืม
แต่ถ้าของที่มันมีความงามแบบเรียบเรียบเหมือนบ้านฮวงจุ้ยเนี่ยบ้านฮวงจุ้ยเนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้สวยสวยจัดแต่สวยแบบดูแล้วสบายตามันจะอยู่ได้ยาว
อืม เหมือนป๋าอยู่กับก้อยมานานแล้วเนี่ย
เออไม่ไม่ได้งามพิษไม่ได้งามงามพิษต้องพิษดีดีพิษหลายๆรอบ
<laughs> เออ อ้าว น่ะแล้ว
พิษแล้วพิษอีก
ตัดเข้ามาบ้านเขาป๋าก็เลยบอกว่าเอ้ยมันแล้วมันก็ดู
เออ
ด้วยความที่เขาเป็นบ้านไม้
เออ
คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนที่มันจะมีตาไม้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เราก็ไม่รู้ไอ้ตาบางตาเนี่ยตาสวยตาโหดตาอะไรไปเจอเอาตาไหนที่มัน
เออ ไม่ดีแต่ว่าในข้อห้ามทางฮวงจุ้ยตาตาตาอะไรก็ห้ามทั้งนั้นแหละนะ
มันก็ไม่ให้อยู่แล้ว เออ
เออแต่นี้เขาก็
แต่คนจะใช้ไม้อะนะ
เออเขาก็เชื่อมั่นนะพ่อก็บ่นบ่นอยู่แต่ว่าเมื่อกี้ลองถามดูหลังจากทามาแล้วที่หนึ่งเขาบอกเออก็ดูดี
อืม อ่าฮะ มันคือดูดีมาก
แล้วเขาดูแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าต้องเอามาให้ดูตอนเย็น
บ้านมันดูอบอุ่น
คือกลายเป็นคุณทุกคนจะลองลองนึกถึงบ้านที่มันเป็นบ้านไม้ก่อนอ่ะบ้านไม้เก่าๆแล้วก็ดูแบบว่าดูคันที่นะแล้วปุ๊บหลับตาแล้วมองไปถึงบ้านภูเขา
อืม อืม อืม
คือทาสีบ้านนั้นอ่ะให้เป็นสีขาวแล้วก็ดูออกไปโทนสีเทาๆควันบุหรี่เลยเป็นแปลงร่างเลยจำไม่ได้เลยป๋าแล้วสวยมาก
อืม เออเป็นขาวควันบุหรี่เออ จำไม่ได้เลยสวยใช่แล้วมันก็ดูแล้วมันดูได้นานอยู่แล้วคนอยู่แล้วจะอารมณ์เย็นเออนั่นแหละ
ค่ะ อ่า อืม วันนี้ที่มาคุยบ้านนี้เป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งสำหรับตัวเขาเองกับครอบครัว
อ่ะ ทีนี้ก็แยกโตแล้วนะก็แยกออกมาแล้วก็มาดูแลกิจการด้วยเพราะว่ากิจการเนี่ยมีรถมีอะไรต้องต้องดูแล
ค่ะ อืม อืมค่ะ
แล้วก็เป็นห่วงก็เลยต้องมานอนเฝ้า
ถูก
ทีนี้พอพอมีพื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ใหญ่
อืม
แล้วมันไม่มีรั้วรอบขอบชิดพอมันไม่มีรั้วรอบขอบชิดเนี่ยการที่อยู่แบบนี้ก็ห่วงเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ ถูก
ก็ภรรยาก็เลยบอกอยากจะเลี้ยงหมาไว้เพื่อคอยเป็นเพื่อน
หน้าโหดๆเลย
เออเอาไว้เฝ้า
ไอตัวแบบกัดกามล็อกเลยเออแต่สามีอยากจะเอาไปปล่อย
เออนั่นแหละ อ่าสามีก็เรียกฮวงจุ้ยมาไง
ใช่
ก็บอกว่า
ห้ามเลี้ยงหมา
อาจารย์อาจารย์บอกว่าห้ามเลี้ยงหมา
ค่ะ
คืออันเนี้ยมันก็เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง
อ๋อ
เราบอกแล้วว่าเลี้ยงอ่ะเลี้ยงได้แต่ต้องสะอาด
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ควรเอามันมาอยู่ในบ้าน
อืม
คือไม่ควรให้มันใกล้ชิดกับเรามากเกินไป
เขาบอกเขาเข้าใจผิดมาตลอดป๋า
อืม
พอพอเราบอกว่าห้ามเลี้ยงหมาห้ามเลี้ยงหมา
อืม
แต่ว่าความหมายห้ามเลี้ยงในที่นี้คือไม่เอามานอน
เออ
ไม่เอามาขึ้นเตียง
เอออยู่ในบ้านอย่างเงี้ย
เนี่ยไม่เอามาเข้าครัวด้วยอย่างนั้นเออแต่เขาสามารถ
เออ ไม่ได้ บ้านที่มีบริเวณใหญ่คุณสามารถเลี้ยงได้นะครับแล้วก็ในหนังสือฮวงจุ้ยท่านอาจารย์ก็แนะนำไว้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
และห้ามมีบริเวณจริงๆด้วยนะ
อืม
แล้วจัดสรรพื้นที่ได้เนี่ยในทิศของหมาเนี่ย
ค่ะ เอ็น ดับเบิลยู หนึ่ง
เออสามารถทำกรงแล้วก็
สามร้อยองศา
เออสามารถทำกรงแล้วเอาหมาไปไว้ตรงนั้นได้
ทำบ้านให้เขาเออทำบ้านให้เขาอยู่เออ
ใช่ เออแต่ว่าอันนั้นบริเวณต้องไม่อยู่หน้าบ้านนะต้องอยู่เป็นโซน
ต้องไม่อยู่หน้าบ้านต้องแยกไปด้านหลัง
ต้องอยู่เป็นโซนหลังบ้านใช่
เออเพราะฉะนั้น
คือถ้าเป็นบ้านในอุดมคติหลังบ้านมันจะเป็นทิศเหนือ
อ่ะใช่โอเค
เออเพราะฉะนั้นมันจะอยู่มัน
มันก็จะเยื้องๆอ่ะส
มันอยู่เยื้องๆใช่อยู่เยื้องข้างหลังบ้านมันก็จะมีได้ไม่ไม่ได้ผิดอะไร
ิ อืม ค่ะ เออ
แต่ว่าเนี่ยการที่ปัญหาปัจจุบันนี้คือเลี้ยงหมาเป็นลูกเนี่ย เอามานอนเอามากินด้วยอยู่ในบ้านด้วยอันนี้ก็จะทำให้ให้ฮวงจุ้ยเสีย
อืม อ่าอ่าอ่า โอเค
นะเดี๋ยวคนรักหมาเขาจะมาบ่นหมาอีกคือถ้าอยาก
ใจร้าย
อยากเลี้ยงทำได้ไหมทำได้มีคนเคยทำนะที่ที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์รักหมามากแล้วก็พยายามจะเลี้ยงหมานั่นนะ
อืมอืม
แต่มันมีเงื่อนไขอยู่สองอย่าง
ค่ะ
คือต้องสะอาดมาก
สะอาดมากๆไม่ได้กลิ่นเลย
ๆเออมากขนาดคนที่ไม่เคยรู้จักคุณเข้ามาบ้านคุณแล้วไม่ได้กลิ่นหมา
ไม่รู้ว่าคุณเลี้ยงหมาเออ
ใช่ไม่มีหมาไม่มีกลิ่นไม่มีขน
อืมอืม
อันเนี้ยนะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ประเด็นที่สำคัญและถ้าอาจารย์กังวลมากคือเสียงเห่าของมัน
ค่ะ ป่าได้ยินไหมบ้านนี้
ไม่มีเห่า
โคตรแปลก
เออ
เออ
ยิ้มรับแขกไม่รู้เลี้ยงทันดุดุไว้ทำไมไม่รู้
น่าดุ
เอาไว้เฝ้าบ้านแต่มึงรับแขกทุกคนเลยที่เดินเข้ามา
<laughs> เวลาโจรมาโจรเหรอ
เออเดินเลย
มีลูกชิ้นเปล่าเอ้ยเดี๋ยวเราพาไปข้างหลัง <laughs> เออตามสบายสรุปว่าบ้านนี้เลี้ยงหมาดุก็จริงเอาไว้เฝ้าก็จริง
ตามสบาย นะ เออ
ไม่มีเสียงเห่า
เอ้ยครับแต่ว่าคือหมาแบบนี้ดีคือกลางคืนถ้าอะไรแปลกๆเข้ามามันจะเห่ามันจะเฝ้าบ้านมันตอนกลางคืน
เออ ถูกถูก จริงๆมันเห่าตอนที่เรามานั่นแหละพอเวลาที่เราเข้ามาปุ๊บเราจะได้ยินเสียงอ้องห้องแล้วถ้ามันรู้ว่ารู้จักกับเจ้านาย
เออ อ่าคุ้นเคยกันแล้วก็
คุ้นเคยกันแล้วมันก็แยกไป
ไม่ไม่ เออ
อ่าค่ะ
แบบนี้เลี้ยงได้นะครับก็ไม่ไม่ได้ยากอะไรก็ก็สามารถเลี้ยงได้แล้วก็
อืม ค่ะ อืมฮึ
ดูแลให้ดีและอีกอันหนึ่งก็คือที่ห้ามเลยคือห้ามเอาไปนอนด้วย
ค่ะ อืม
การที่เอาหมาไปนอนด้วยเนี่ยลมหายใจของหมาเนี่ยเป็นหยินหรือว่าลมหายใจของสัตว์เลี้ยงแมวก็เหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม
มันเป็นหยินแล้วเวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราป่วย
หยิบหยิบไปให้ข้างนอกอืม
นะมันจะทำให้เราไม่สบายได้ง่ายมีโอกาสเป็นภูมิแพ้ไม่สบายได้ง่ายๆเออนั่นแหละนั่นคือข้อห้าม
ค่ะ ส่วนใหญ่เป็น อืม ค่ะ
มันจริงๆมันคือเรื่องสุขอนามัยนั่นแหละเขาไม่ควรเอามานอนด้วย
อ่า ค่ะ
เออ
ก็เทปนี้ถ้าใครที่เป็นทาสหมาทาสแมว
อ่า
ก็ ค่อยสบายใจขึ้นหน่อยว่า
เข้าใจให้ถูกอืม
เลี้ยงได้แต่ทาสแมวนี่จะลำบากหน่อยเพราะว่าแมวเนี่ยมันเป็นนายเรา
อืม
ควบคุมยากกว่าหมาส่วนใหญ่แล้วก็จริงๆแล้วแมวเขาก็จะเข้ามาอยู่ในบ้านอ่ะอันเนี้ย
ใช่ แต่ป๋าว่ามันเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยี
จ้ะ
อย่างเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์
มีทรายแมว
มีบ้านมีหมา
มีคอนโด
มีคอนโดมีที่ดูดกลิ่นมีที่ทำความสะอาดใช่ไหม
เออใช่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 เออ
มีแบบห้องน้ำแมวเลยนะเข้าไปแล้วแบบ
ใช่แล้วก็นั่นแหละเขาเรียกทรายแมว
โอ้อันนี้เป็นห้องน้ำเลยให้มันเข้าไป
ถูกก็เข้าไปเหมือนสุญญากาศไงเข้าไปเหมือนเป็นโดมเป็น
เออ เออแล้วเสร็จปุ๊บพอมันถ่ายเสร็จใช่ไหมมันมันมันจริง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 เก็บขี้เองอีกเนี่ยอย่างเนี้ยเออ
จ ถูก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  เออได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้ถ้ามันไม่มีกลิ่นเนี่ย
อ่า
แล้วก็ขนต้องระวังเลือกเลือกพันธุ์ที่ไม่มีขนพันธุ์ที่แบบเหี้ยๆเลย
ไม่ใช่ ไม่ไม่ต้องขนาดนั้นลูกศิษย์บ้านเรามีอยู่รายหนึ่งแต่ตัวจำได้ที่เขาขึ้นคอนโดแล้วเขาก็รักแมวมากเพราะฉะนั้นเขาซื้อคอนโดใหญ่มากแล้วเขามีห้องหนึ่งไว้สำหรับแมว
อืม อืมอืม อืม เนี่ยเออนั่นก็โอเค
เออก็โอเคแบบนั้น
ไม่ให้มันเพ่นพ่านไปทั่ว
อ่าก็
จำกัดบริเวณหน่อย
ช่วยใช่ใช่หมายถึงว่าอย่างนี้อยากจะเข้าไปหามันเล่นกับมันอ๋อเหมือนเราไปคาเฟ่แมวอ่ะ
อืม เออ เออ
เข้าไปอย่างนั้นละกันแต่ว่าคงจะหลีกเลี่ยงต้องหลีกเลี่ยงให้ได้นะที่ตัวเองจะเอาแมวมานอนด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ เออแล้วก็มีมีข้อห้ามอีกนะ
อืม ค่ะ
สำหรับคนที่ เกิดอ่าเดือนตุลาอย่างเงี้ย
อ๋อมันเป็นเดือนของ ปีหมาเหรอ
มันห้ามเลี้ยงหมา
อ๋อใช่มันเป็นกฎของฮวงจุ้ยไม่ใช่หมายถึงไม่ใช่เดือนหมาเดือนแมวเดือนอะไรอย่างนี้
ใช่ เออ เออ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 เหมือนของป่าเนี่ยห้ามเลี้ยงหมาเดือนตุลาห้ามเลี้ยงหมา
ใช่ อันนั้นอันนั้น
มันมีมันเป็นราศีแต่ประจำไม่ได้แล้วว่ามันมันเป็นมันเป็นทิศทางอย่าง
อ๋อถอยไปสิถ้าถ้าธันวาคือหนู
เออ
เอ่อพฤศจิกาคือหมูตุลาก็คือหมานั่นแหละค่ะ
เออ เออเออแต่ก็ห้าม
เออ
นะ
ห้ามห้าม
เออ
โอเคมันเป็นกฎของทางฮวงจุ้ยนะเดี๋ยวถ้าจะถามว่าทำไมถึงห้าม
อ้าว เออ บางอย่างก็ไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่ใช่สมพงษ์เรา
ค่ะ คือเลี้ยงแล้วเป็นยังไงถามก็คือจะทำให้จนอันนี้
เสียหายทางการเงิน
อืมอาจารย์บอก
มันจะมีเรื่องจุกจิกที่ให้เราเสียหายเรื่องเงินมันก็จริงนะ
ใช่ ค่ะ อืม
เออ
ถ้างั้นเลี้ยงอย่างอื่นแทน
ใช่
เลี้ยงเสือ
เลี้ยงต้อย
<laughs> แหมสวยคิดนะ
สวยที่สวยที่งามที่หนึ่ง
งามทิส
อ้าว
ขอบคุณป๋ามากที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการฮวงจุ้ยเที่ยงวันวันนี้เพราะว่าทุกคนกำลังทำงานกันอยู่แล้วก็แวบเข้ามาถ่ายเอกสารนะเดี๋ยวเราออกไปทำงานกันต่อ
ได้ อ่านะ เออ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ